สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้ มานำเสนอสูตรในการที่ ปลูกหอมกินใบครับ เห็นพี่คนหนึ่งเขาบอกมา เป็นช่อง หนึ่งนะที่เขาแนะนำมา ผมไม่รู้ว่าจะบอกชื่อช่องได้ไหมอันนี้เนี่ยเป็นหอมนะ ปลูกหอมกินใบครับเขาบอกว่าเขาแนะนำมา ช่องใหญ่แอ็กนะใหญ่แอ็กบ้านสวนครับผมก็เห็นเขาแนะนำมาแล้วผมจะลองดูว่า ปลูกแล้วจะได้ผลไหมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะรอผลนานหน่อยนะก็คือ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีก่อนแล้วที่นี้เนี่ย จะ มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน กว่าจะได้ ว่าจะได้ผลไหมอะไรประมาณนี้ ครับ นี่เขาบอกว่าให้ ตัดไอ้ตรงขั้วเนี่ยนะ อันนี้คือรากนะครับรากมัน รากของหัวหอมนะแล้วก็ ผมจะลองสัก2หัวแล้วกันวันนี้เนี่ย บอกว่าให้ตัดตรงนี้ออกตัดตรงขั้วนี้ออก ประมาณนี้ แต่หัวหอมที่เขาเอามาทำน่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นหอมแขกอย่างที่ผมทำหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยที่ผมเอามาทำเนี่ยเป็นหอมแขกครับเนี่ย นี่2หัว เดี๋ยวเผื่อมัน เผื่อสูตรเขาที่เขาบอกมาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ผลไงผมก็เลยลองแค่2หัวก่อน แล้วก็ มาดูว่า จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผม ช่วงนี้ไปเตรียมดินก่อน ก็เดี๋ยว ผมเตรียมดินก่อนนะครับก็นี่กระถางสีชมพู <laughs> ซื้อมาใบละ10 บาทครับเนี่ย ใบละ10 บาท ก็เดี๋ยวจะลองดูว่า จะได้ผลไหมผมจะใช้แค่2กระถางพอ นี่ประมาณนี้ เนี่ย2กระถาง ลองดูว่า มันจะได้เหมือนเขาหรือเปล่า โอเคครับ ขอเตรียมดินแป๊บหนึ่ง นี่ครับผมก็เตรียมดินไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ เห็น ยายแอ๊กนะยายแอ๊กบอกว่าที่เราตัดอย่างเงี้ย ต้องไปแช่น้ำก่อนครับเนี่ย แช่น้ำสักชั่วโมงหนึ่งว่างั้น แต่ว่าผมเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วแหละแต่ต้องรอดูว่า ตอนที่ผม แช่น้ำแล้วก็เอามาลงดินเนี่ยจะเป็นยังไง คือสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาว่าอย่างนี้นะ ลองดูนี่น้ำผมเตรียมไว้แล้ว แช่ไว้สัก ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน นะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่ลงดินเป็นยังไง มันจะได้ผลไหม เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันอันนี้เป็นหอมแขกนะหอมแขกที่ผมเตรียมไว้ก็คือ ที่เขามาทำเนี่ยน่าจะเป็นหอมแดงหอมแดงมั้งครับ แต่ว่าถ้าเป็นหอมแขกเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นใบเหมือนกันว่าใบของหอมแขกเนี่ยเป็นยังไง แบบว่า เผื่อได้กินใบอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค เอาแค่2หัวครับ หลังจาก1 ชั่วโมงผ่านไปครับผม นี่ที่แช่ไว้นะ น่าจะ โอ้โหน่าจะชั่วโมงครึ่งแล้วแหละ ตามที่ผมบอกนะ แล้วก็ มาลงดินดูว่า จะเป็นไง2กระถางครับแต่ ยายแอ๊กบอกว่า ใส่นี่ก็ได้นะฮะใส่แก้วอะแก้วน้ำอะแก้วที่แบบว่าแก้วพลาสติกแก้วกาแฟอะไรพวกนี้นะ เอามาใส่อย่างนั้นก็ได้ แต่นี่ผม เนี่ย ผมใส่กระถางเลยแล้วกันเพราะว่า หัวหอมผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับเพราะว่า มันเป็นหอมแขกเนาะ เนี่ยลองเอาลงดินหน่อยกัน นี่ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผม จะรดน้ำอีกทีหนึ่งนะวันนี้เนี่ย เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์เนี่ย ก็คือ เป็นวันหยุด ก็เลยมีเวลานิดนึง ก็ลองทำดู บรรยากาศวันนี้ฝนตกนะวันเสาร์นะ ทั้งที่จะเป็นหน้าหนาวแล้วครับแต่ฝนตกครับ ตากผ้าไม่แห้งเลย ต้องคอยไปเก็บครับผ้า นี่เขาบอกว่า เอาไว้ประมาณนี้แล้วก็รดน้ำผมก็จะนี่แหละ น้ำที่แช่นี่แหละ รดไป นี่ตามนี้ โอ้โหคลิปนี้เนี่ย เป็นการทดลองครับเป็นการทดลองจริงๆ ก็เดี๋ยว ยังไงเนี่ย คอยติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเสียงก็ดังครับลมก็แรงมากเลย ลมแรงครับ ดู ประมาณนี้ก็เนี่ย ลมแรงมาก ฝนมารอบนึงแล้วนะ น่าจะมาอีกทีหนึ่งอ่ะน่าจะมาอีกรอบนึงอะวันเนี้ย ทั้งที่ จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย ยังมาอีก โอ้โหสุดยอดเลย เอาให้เยอะๆไปเลยน้ำเนี่ย นั่นแหละครับเดี๋ยว มาดูอีกทีนะคอยติดตามครับว่า ผลจะเป็นยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากมายครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ